APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย ยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี เปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับใหม่ล่าสุดที่แรกในประเทศไทย กับนวัตกรรมยกกระชับ ปรับสมดุลไขมันบนใบหน้า ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่เคยมี โดยการ lifting รูปแบบ โฟร์ อัพ เป็นการตอกย้ำการเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทยสำหรับ APEX Next Gen Face Lift Innovation กับโปรแกรม linearz ถือเป็นการยกกระชับพร้อมสลายไขมันชั้นลึก และเติมเต็มไขมันชั้นตื้นของผิวหนัง ทำให้ผิวหนังดูอิ่มฟูและยกกระชับในเวลาเดียวกัน เนื่องจากไขมันบนใบหน้าที่อยู่ชั้นตื้นจะลดน้อยลงไปตามวัย ทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย ซึ่ง linearz จะสามารถปรับสมดุลของไขมันบนชั้นผิวหนัง ดังนั้นทำให้เกิดการยกกระชับ และในขณะเดียวกันทำให้ผิวดูอิ่มฟูในเวลาเดียวกัน
ค่ะตัว linearz นะคะก็คือเป็นนวัตกรรมที่เน้นยกกระชับนะคะแล้วก็เพิ่มเติมคือสามารถที่จะเพิ่มไขมันในชั้นผิวด้านบนด้วยฉะนั้นผลที่ได้น่ะจะทำให้หน้าเรายกกระชับและดูผิวเนี่ยอิ่มฟูนะคะฉะนั้นจึงตอบโจทย์กับคนไข้ทุกคนรวมถึงคนไข้ที่อยากยกกระชับอยากเติม volume ให้หน้าโดยที่ต้องไม่มีเวลาพักฟื้นใช้หน้าได้เลยนะคะแล้วก็เจ็บน้อยนะคะเห็นผลได้ดีเห็นผลได้เร็วค่ะ
อืมค่ะความแตกต่างของนวัตกรรมนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือที่ APEX ของเรานะคะเปิดนวัตกรรม linearz เป็นที่แรกนะคะฉะนั้นคือตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เครื่องยกกระชับอื่นๆยังไม่มีนะคะฉะนั้นก็คือเป็นความแตกต่างในเรื่องที่หมอได้กล่าวไปตะกี้นี้เพิ่ม volume ให้กับผิวแล้วก็ยกกระชับในเวลาเดียวกัน
อืมค่ะนอกจากช่วยยกกระชับเนี่ยจะช่วยแบบเติมคอลลาเจนหรือว่ามีอะไรแบบช่วยผิวบ้างคะ
จริงๆ คือในตัวเครื่องเนี้ยค่ะมีหลายโหมดจึงสามารถที่จะช่วยเรื่องการสร้างคอลลาเจนในชั้นทุกชั้นผิวของผิวเลยฉะนั้นผิวด้านบนอย่างเรื่องรูขุมขนริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะฉะนั้นมันไม่ได้แค่ได้เรื่องยกกระชับอย่างเดียวไม่ได้แค่เรื่อง volume ด้วยคือได้เรื่องของผิวใสผิวที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ริ้วรอยเรียบเนียนความเรียบเนียนเนี่ยก็ได้ด้วยในการทำครั้งเดียวกัน
ค่ะทำไมทาง APEX ถึงเลือกนวัตกรรมนี้มาใช้คะ
หมอช่วยตอบไหม
ค่ะก็สำหรับนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
เชิญครับ
เนื่องจากนวัตกรรมใหม่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วทางด้านนวัตกรรม เรามี APEX เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เราจึงเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดที่อัปเดตที่สุดมาให้กับคนไข้ค่ะ
อืมเห็นบอกว่านวัตกรรมนี้ช่วยแบบในเรื่องแบบธรรมชาติมากแบบไม่โป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ก็นวัตกรรมนี้ค่ะ เราสามารถเห็นผลได้ทันที วันรุ่งขึ้นคนไข้สามารถใช้หน้าได้ แล้วยังสามารถช่วยแม้กระทั่งเรื่องรอยแดง หรือพวกฝ้าเส้นเลือดอะค่ะ ในตื้นๆเราสามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะอย่างทาง APEX ค่ะทางลูกค้าเนี่ยขอมาขอปรึกษาเรื่องนี้เยอะไหมคะในเรื่องของการชะลอวัย
ก็สำหรับว่าเรื่องการยกกระชับเนี่ยมีทุกวันแล้วก็วันละหลายเคสอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่สามารถให้คนไข้ได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วส่วนใหญ่ทาง APEX เนี่ยจะให้คำแนะนำกับลูกคนไข้ยังไงบ้างคะ
โดยปกติเราจะประเมินตามผิวหน้าแล้วก็สภาพผิวของคนไข้เป็นหลักก่อนนะคะว่าเออคนไข้เหมาะกับต้องการอะไรบ้างแล้วก็อยากแก้ปัญหาตรงไหนแล้วเราก็จะเลือกให้ตอบโจทย์กับคนไข้ค่ะ
ไอ
ขอแบบไม่เจ็บอ่ะคุณหมอ
ขอแบบไม่เจ็บได้เลยค่ะพี่ปัน
แต่เอาหล่อๆเอานะ
เอาหล่อๆเอาหน้าเล็ก
อย่างพี่กำปั้นนะคะมีโอกาสได้ลองใช้หรือยังคะสำหรับนวัตกรรมใหม่
วันนี้ครับจะลองใช้ดูครับผมแต่ว่าเครื่องทั้งหมดที่ APEX ผมว่าผมน่าจะลองมาหมดเกือบทุกเครื่องแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ผลดีฮะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาของผู้ชายที่กลัวกันอยู่ที่ไม่กล้าเข้าสถาบันเสริมความงามคือกลัวเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยทนเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้ามีนวัตกรรมตัวใหม่มาที่ทำแล้วไม่เจ็บเนี่ยผมว่าผู้ชายจะเข้า APEX เยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นทำไมพี่กำปั้นถึงเลือก APEX คะ
อ่าตอนนั้นอายุสามสิบเริ่มอยากจะดูแลร่างกายอยากจะดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมปลูกผมด้วยซึ่งอันนี้ตอบโจทย์ผู้ชายมากๆแล้วเพื่อนๆผมเนี่ยสิบกว่าคนแล้วที่ปลูกผมนะฮะที่ APEX ครับผม
ก็เลยแบบ
ก็เลยก็เอาไว้วางใจ
เลือกและไว้ใจที่นี่เลย
APEX ยาวตอนนี้ก็เข้าปีที่สิบหกแล้วที่ดูแลกับ APEX ครับผม
ค่ะสำหรับพี่ดีล่ะคะเป็นไงบ้าง
พี่ ก็คือปัญหาของพี่ก็คือเรื่องของความความบางของหน้านะคะแล้วก็ไขชั้นของไขมันมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันจะตอบโจทย์ดีมากๆแล้วก็คือประเด็นก็คือเป็นคนที่ทำงานเกือบทุกวันฉะนั้นเวลาที่จะพักหน้ายาวๆมันจะไม่มีแล้วเครื่องเนี้ยค่ะก็จะตอบโจทย์ดี้เป็นอย่างมากว่าดี้ทำเสร็จแล้วดี้สามารถไปถ่ายละครต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของพี่ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ทดลองใช้แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
พี่ใช้พี่มันจะเป็นมีรุ่นก่อนหน้าที่
ก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ได้ดีเท่านี้แล้วก็นวัตกรรมไม่ได้ล้ำขนาดนี้ไม่ได้เพิ่มชั้นของไขมันแล้วก็ไม่ได้ลดเพิ่ม volume ให้ผิวด้วยค่ะอันนั้นจะมีพวกกระจ่างใสนะคะคุณหมอแล้วก็แล้วก็ยกกระชับอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือแบบ
ค่ะ
<sighs> มันสร้างมาเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยจริงๆ
<laughs> มันดีตรงที่มันมันเติมเต็มได้เนาะเพราะผู้ชายบางคนเขาก็ไม่อยาก
เดี๋ยวต้องมาดู ใช่มันมันทำให้ผิว
ไม่อยาก
ฟิลเลอร์อืม
ใช่ค่ะ
ผิวหน้าเราดูเด็กค่ะ
อืม
ค่ะอย่างคุณหมอมีอะไรอยากจะแนะนำอีกไหมคะ
ค่ะก็อยากจะอ่าแนะนำทุกท่านนะคะที่สนใจอยากยกกระชับนะคะจริงๆไม่ต้องรอให้เรารู้สึกว่าตัวเรา
ไอเดียค่ะ ใช่
aging มากนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากันได้นะคะเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้มันสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่างนะคะที่ APEX เราเนี่ยมีเทคโนโลยีเยอะแล้วก็ทันสมัยปลอดภัยนะคะฉะนั้นกังวลใจในเรื่องไหนก็สามารถที่จะแวะมาปรึกษากันได้เลยแล้วก็ Linear C เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการยกกระชับที่ขั้นกว่าในการที่จะเพิ่ม volume ให้กับหน้าพร้อมกับการยกกระชับไปด้วย ฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่ APEX ในทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ
ค่ะเพราะว่าจุดเด่นของ APEX ก็คือ เด่นในเรื่องของการทำหน้าเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก็คือเทคโนโลยีเราอันดับหนึ่งเราคืออัปเดตตลอดแล้วก็สำคัญที่สุดของเราก็คือความปลอดภัยและความเป็นธรรมชาติคือเราอยากให้ทุกคนดูดีในแบบของเขาแล้วก็ยังสมวัยนะคะดูเป็น Quiet Luxury นะคะ
ค่ะแล้วสำหรับใครที่อยากลองอยากมาลองใช้นวัตกรรมใหม่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะหรือว่าเข้ามาปรึกษายังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ APEX ปัจจุบันนี้มี ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีทั้งช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ
เยอะมาก
สามารถที่จะเข้ามาปรึกษา กับคุณหมอที่คลินิกได้เลย หรือว่าจะทักเข้ามาผ่านทางโซเชียลทั้ง Facebook Instagram หรือ TikTok นะคะ ก็จะมีแอดมินตอบได้นะคะ ก็สามารถจะส่งคำถามหรือว่าเข้ามานัดหมายการปรึกษาคุณหมอได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะแอนนะคะ แล้วก็คุณฟิลิปนะคะ ฟิลิปโชนะคะ จากบริษัทเจซิสค่ะ ผู้นำเข้าในส่วนของตัวเครื่อง Linear C ในวันนี้ที่มา present ใน Apex Clinic ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเครื่องนี้นะคะ ขออนุญาตเกริ่นคร่าวๆนะคะ ในส่วนของเครื่องนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยกกระชับใบหน้านะคะ ที่ไม่ใช่แค่การยกกระชับใบหน้าอีกต่อไปค่ะ เราจะสามารถเติมเต็มในส่วนของตัว Fat Control นะคะ รวมถึง Skin Rejuvenate Tightening Brightening ทั่วหน้านะคะทำให้คนไข้นะคะ นอกจากยกกระชับแล้วนะคะ ยังสวยมี volumetric นะคะ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้ให้ลง detail ในส่วนของตัวเครื่องด้วยเนาะในส่วนของนวัตกรรมนะคะ จะเป็นนวัตกรรมนะคะของตัว dot และก็ linear นะคะด้วยส่วนของ dot เองนะคะ ก็จะมี dot type ที่มีหลายความลึกด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นะคะ สอง สาม สี่จุดห้า หก เก้า สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของตัว lifting นะคะ แล้วก็ tightening ค่ะ นอกจากนั้นแล้วจะมีในส่วนของนวัตกรรมตัว linear นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรม True Linear นะคะ ที่จะเกิด Pulse Heating นะคะ หรือก้อนความร้อนตรงนี้เองนะคะ ที่จะส่งผ่านเข้าถึงตัวชั้นผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Melt Fat นั่นเองนะคะ หรือการสลายไขมัน รวมถึงในส่วนของการเติมเต็มคอลลาเจนนะคะ แล้วก็อีลาสตินนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสุดเป็นนวัตกรรมสุดใหม่นะคะ ของเครื่องนี้นั่นก็คือการทำ Fat Control ในการเติมเต็มในส่วนของ Fat Layer นั่นเองค่ะ